พบศพชายนิรนามถูกฆาตกรรมโหด มัดมือเท้าแล้วโยนทิ้งทะเล คาดตายนานกว่า 2 สัปดาห์แล้ว โลมาตราดตายอีก2ตัว ที่ไม่รูดป่วยตาย ที่เกาะช้างพบลูกโลมาเสียชีวิต นักท่องเที่ยวลงเกาะช้างนับหมื่นเงินสะพัดกว่า 20 ล้านบาท นักท่องเที่ยวเดินทางกลับรถยนต์ติดแน่นเกาะช้างเสียเวลานานกว่า 4 ชั่วโมงต่อคัน ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร 039 512 344 ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
พบศพชายนิรนามถูกฆาตกรรมโหด มัดมือเท้าแล้วโยนทิ้งทะเล คาดตายนานกว่า 2 สัปดาห์แล้ว นายกิตภาสศรีแสงขจรรองนายกอบต.ไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้แจ้งให้พันตำรวจโทธนัทมั่งมีร้อยเวรสภ.คลองใหญ่จังหวัดตราดทราบว่าพบศพลอยมาติดที่ป่าชายเลนที่บ้านห้วงบอนหมู่ 5 ตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ซึ่งพันตำรวจโทธนัทพร้อมด้วยแพทย์เวรโรงพยาบาลคลองใหญ่จึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพบศพนอนคว่ำหน้านุ่งกางเกงจีนขาทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือกและมือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือกมัดฟางมีผ้าขาวม้าสีขาวผูกอยู่สภาพเน่าเปื่อยไม่มีศีรษะคาดว่าเสียชีวิตมานานกว่า2 สัปดาห์และยังไม่ทราบว่าเป็นใครคาดว่าถูกฆาตกรรมแล้วตัดศีรษะโยนทิ้งทะเล สอบถามชาวบ้านในพื้นที่ยังไม่ทราบว่าเป็นใครคาดว่าไม่ใช่คนในพื้นที่จึงได้แจ้งให้กับหน่วยกู้ภัยคลองใหญ่นำศพไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลคลองใหญ่เพื่อติดต่อหาญาติต่อไป ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้พบศพไม่ทราบชื่อที่ถูกฆาตกรรมและทิ้งศพลงทะเลเช่นเดียวกันและไม่มีศีรษะ โลมาตราดตายอีก2ตัวที่ไม่รูดป่วยตายที่เกาะช้างพบลูกโลมาเสียชีวิต เวลา 12:30 น.วันที่ 13 กรกฎาคม 2557 ที่หน้าหาดระดารีสอร์ทหมู่ 5 ตำบลแม่รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนายประมิงนิ่มมากผู้ใหญ่บ้านได้รับแจ้งว่ามีโลมาเสียชีวิตบริเวณชายหาดจึงได้แจ้งให้กับนายกกฤตภาสศรีแสงกระจรประธานเครือข่ายช่วยชีวิตสัตว์ทะเลหายากจังหวัดตราดเข้าตรวจสอบซึ่งพบโลมาหัวบาดเพศเมียขนาดความยาวประมาณ 125 เซนติเมตรสภาพกึ่งเน่าบริเวณผิวหนังถลอกเป็นแผล ไส้หลุดออกมาข้างนอกจึงได้นำซากโลมาไปทำการผ่าพิสูจน์พบที่กระเพาะมีแผลที่เยื่อหุ้มไม่มีอาหารอยู่ข้างในซึ่งคาดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ไม่สามารถกินอาหารได้และเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตจึงได้เก็บตัวอย่างฟันผิวหนังเพื่อให้ทางศูนย์วิจัยและทรัพยากรชายฝั่งทะเลภาคตะวันออกเดินทางมารับเพื่อเก็บข้อมูลและหาสาเหตุของการเสียชีวิตต่อไป นายกฤตภาสกล่าวว่าโลมาหัวบาตรตัวนี้เสียชีวิตมานาน 3-5 วันโดยมีสาเหตุมาจากการเจ็บป่วยและจากการผ่าพิสูจน์ในเบื้องต้นพบการบาดเจ็บที่เยื่อหุ้มกระเพาะอาหารและภายในกระเพาะไม่มีอาหารอยู่จึงน่าจะเป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิต อย่างไรก็ตามการเสียชีวิตในครั้งนี้ พบว่าโลมาทั้งในคลองใหญ่และเกาะช้างเสียชีวิตในรอบปี 2557 มากกว่า 25 ตัวแล้วซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ทางเครือข่ายยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาการเสียชีวิตของโลมาได้ ขณะเดียวกันที่ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันเดียวกันเจ้าหน้าที่กู้ภัยเขตอำเภอเกาะช้างได้รับแจ้งจากนักท่องเที่ยวว่ามีลูกโลมาหัวบาดลอยมาเกยตื้นที่ชายหาดบ้านไก่แบ้และเสียชีวิตจึงนำมาให้ทางอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้างเก็บซากไว้ต่อไป
ท่องเที่ยวที่เกาะกูด หรือจะพักผ่อนที่เกาะกูด แวะพักที่สวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาเรามีบ้านพักทรงไทย และบ้านพักสไตล์บาหลี พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสวนหญ้าเกาะกูดรีสอร์ทแอนด์สปาอยู่บ้านคลองมาก ติดต่อห้องพักที่หมายเลขโทรศัพท์ 0815641472 และ 034217042
5 ปีที่แล้วสึนามิ พลัดพรากความหวังไปจากเรา แต่ยังมีแสงสว่าง จากการได้รับโอกาส มหาวิทยาลัยไม่เพียงให้โอกาสที่จะได้เรียนรู้ แต่ยังทำให้เราได้เรียนรู้ ที่จะให้โอกาส แก่คนอื่นต่อไป สิ่งที่สึนามิ พัดไปจากเราไม่ได้ นั่นก็คือโอกาส
มหาวิทยาลัยรังสิต ร่วมสร้างสังคมแห่งการให้และการแบ่งปันโอกาส
นักท่องเที่ยวลงเกาะช้างนับหมื่นเงินสะพัดกว่า 20 ล้านบาท จากการสำรวจข้อมูลพบว่าในช่วงเทศกาลวันเข้าพรรษาประจำปี 2557 ซึ่งในปีนี้มีวันหยุดยาวติดต่อกัน 4 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 14 กรกฎาคม 2557 เป็นต้นมาพบว่าที่บริเวณท่าเรือเฟอร์รี่มีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศได้ใช้โอกาสช่วงวันหยุดเดินทางขึ้นมาท่องเที่ยวบนเกาะช้างจังหวัดตราดอย่างคึกคักซึ่งมากที่สุดก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีมากกว่า 70% โดยเฉพาะที่บริเวณน้ำตกคลองพูแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนทางธรรมชาติที่สวยงามของเกาะช้างซึ่งจะมีนักท่องเที่ยวออกจากที่พักเพื่อไปเล่นน้ำกันเป็นจำนวนมากทำให้บริเวณน้ำตกคลองพูนั้นจะคึกคักเป็นพิเศษ ทั้งนี้ห้องพักของโรงแรมและรีสอร์ทต่างๆบนเกาะช้างกว่า 200 แห่งถูกนักท่องเที่ยวจองล่วงหน้าจนเต็ม 100% ทำให้ช่วงวันหยุดเทศกาลเข้าพรรษานี้เกาะช้างมีนักท่องเที่ยวกว่า 10,000 คน ทางด้านนายสัมพันธ์จันเดิมอุปนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราดกล่าวว่าในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลเข้าพรรษาปีนี้สภาพทั่วไปบนเกาะค่อนข้างจะคึกคักมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมากและเป็นช่วงโลซีซั่นซึ่งทางผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ททั้งหลายก็ได้จัดโปรโมชั่นลดราคาห้องพักลงจากปกติถึง 20-30% ขณะที่ททท.สำนักงานตราดได้มีการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะช้างในช่วงนี้
ส่วน เสาร์อาทิตย์วันหยุดธรรมดา ก็จะมีนักท่องเที่ยวเริ่มหนาตาขึ้นนะครับก็ในภาพรวมก็จะประมาณสัก 50-60% นะฮะเพราะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ นะฮะป่าไม้ที่สวยงามทั้งทะเลที่สวยงามก็ยังน่าเที่ยวเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ยังเป็นจุดที่ไม่ไกลจาก กรุงเทพเท่าไหร่จากสนามบินสุวรรณภูมิเท่าไหร่นะอันการเดินทางผมว่าปกตินะครับปกติยกเว้นแต่ว่า จะมี ลมมรสุมในช่วงก็ตาม พยากรณ์ที่เขาประกาศออกนะฮะอันนั้นก็ต้องระวังตามพยากรณ์แต่ว่า มรสุมขึ้นลมช่วงลมอะไรมากการเดินทางของเรือเฟอร์รี่ระบบขนส่งต่างๆก็ขนส่งได้ปกตินะครับ
นักท่องเที่ยวเดินทางกลับรถยนต์ติดแน่นเกาะช้างเสียเวลานานกว่า 4 ชั่วโมงต่อคัน ตั้งแต่เวลาประมาณ 13 นาฬิกาของวันที่ 13 กรกฎาคม 2557 พื้นที่เกาะช้างจังหวัดตราดเกิดฝนตกลงมาโปรยปรายอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันโดยขณะที่เมื่อวานนี้เป็นช่วงที่เดินทางกลับของนักท่องเที่ยวที่มาพักผ่อนในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่มีวันหยุดยาวซึ่งพบว่าที่บริเวณท่าเรือเฟอร์รี่ทั้งสองแห่งมีนักท่องเที่ยวนำยานพาหนะมาจอดรอคิวกันเป็นจำนวนมากเพื่อรอทางกลับทำให้การจราจรบนท้องถนนเริ่มติดขัด จากข้อมูลพบว่าช่วงวันหยุดยาวดังกล่าวนี้มีนักท่องเที่ยวนำยานพาหนะส่วนตัวขึ้นเกาะช้างและกว่า 3,000 คันซึ่งทางนายอำเภอเกาะช้างยังต้องขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและอาสาสมัครในการระดมกำลังออกช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกบริการแก่นักท่องเที่ยวตามจุดต่างๆกว่า 30 นายทั้งตำรวจฝ่ายปกครองตำรวจท่องเที่ยวตชด116อาสาสมัครตำรวจชุมชนอาสาสมัครกู้ภัย เนื่องจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนบนเกาะช้างนั้นได้เดินทางกลับพร้อมๆกัน จึงต้องคอยอำนวยความสะดวกที่บริเวณท่าเรือเฟอร์รี่อ่าวสับปะรดที่ติดยาวไปจนถึงที่ทำการอุทยานรวมกว่า 3 กิโลเมตร พร้อมกันนี้เจ้าหน้าที่ยังคอยวิ่งบริการซื้อน้ำมันเชื้อเพลิงให้กับเจ้าของรถยนต์ที่เกิดน้ำมันเชื้อเพลิงหมดกระทันหันเพราะต้องติดเครื่องยนต์เพื่อรอคิวลงเรือเป็นเวลานานขณะเดียวกันเรือเฟอร์รี่ที่วิ่งบริการรับส่งนักท่องเที่ยวข้ามฟากทั้งสองแห่งมีไม่เพียงพอกับจำนวนนักท่องเที่ยวที่ต้องเดินทางกลับพร้อมกันที่รวมแล้วกว่า 1,800 คันซึ่งคาดว่าจะสามารถระบายรถยนต์ของเรือเฟอร์รี่ข้ามฟากได้หมดภายในเวลา 21 นาฬิกา
มิติใหม่ของคนเมืองตราด The Night ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกาและพบกันทุกค่ำคืนที่ The Night